โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่เจตจะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลิปนี้ต้องทำเป็นคลิปแยกนะครับฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นะครับทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับเวียดนามครับเตะกันเวลา สองทุ่มนะครับคือต้องย้ำว่าเป็นเกมที่สำคัญนะครับเพราะว่าไทยกับเวียดนามนี่เล่นมาสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งมีสิบคะแนนเท่ากันแต่ว่าไทยเนี่ยประตูได้เสียเป็นรองนะครับเรานี่บวกหกในขณะที่เวียดนามบวกเก้าครับนัดล่าสุดทีมไทยเนี่ยชนะบรูไน สองศูนย์ ครับแน่นอนคืนวันนี้ซาวาดอร์บาเลโลกาเซียกุนซือชาวสเปนนะครับก็น่าจะกลับมาใช้ผู้เล่นตัวจริงนะครับหลังจากที่ประกาศก่อนเดินทางไปอินโดนีเซียอยู่แล้วครับว่าจะ rotation เพราะว่ามันแข่งค่อนข้างถี่นะครับดังนั้นผู้เล่นตัวจริงจะกลับมาครับไล่ตั้งแต่ชนภัทรบัวพันธ์กัปตันทีมนะครับวินัยเอี่ยมโอดบุคคารอเหลมดีธนวัฒน์สายเพชรครับรวมไปถึงพลเอกมณีกรแจนเซ่นนะครับก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงครับเจอกับเวียดนามที่ล่าสุดเกมล่าสุดเอาชนะเมียนมามาสามต่อหนึ่งนะครับเงื่อนไขในการเข้ารอบต้องบอกแบบนี้ครับถ้า ไทยชนะจะเข้ารอบทันทีนะครับแต่ถ้าจบด้วยผลเสมอจะต้องเป็นลุ้นให้อินโดนีเซียไม่ชนะเมียนมาครับแต่เพราะว่าถ้าเกิดว่าอินโดนีเซียชนะเมียนมาปุ๊บแล้วคู่ไทยกับเวียดนามจบเสมอแต้มจะเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียของไทยจะเป็นรองจะเอาง่ายๆเป็นรองทั้งเวียดนามและทางด้านของอินโดนีเซียเจ้าภาพนะครับดังนั้นคืนวันนี้หลังพิงฝาครับไทยต้องชนะเท่านั้นเพราะถ้าเสมอเมื่อไหร่โอกาสที่อินโดนีเซียจะชนะเมียนมามีสูงอยู่แล้วนะครับแน่นอนแฮนดิแคปเปิดมาใกล้เคียงสูสีเสมอไหนเสมอกันนะครับคือเอาง่ายๆผมว่าในใจเราอะเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วครับแต่ถ้าไปดูภาพรวมในการเล่นทัวร์นาเมนต์นี้เวียดนามเขาก็ไม่ยอมแพ้แน่ครับเกมนี้เพราะถ้าเกิดว่าเขาแพ้เขาก็มีโอกาสตกรอบ สูงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าประตูได้เสีย เวียดนามเนี่ยเอาง่ายๆบวกเก้าตอนนี้มีสิบแต้มในขณะที่อินโดถ้าชนะเมียนมาแล้วเวียดนามแพ้เวียดนามก็ตกเหมือนกันครับดังนั้นเกมแบบนี้ใจเชียร์ไทยครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นทุกอย่างผมว่าไทยยังมีปัญหาในการจบสกอร์นะครับ ดูแล้ววัดใจไปที่เวียดนามดีกว่าครับผมว่าเวียดนามจะไม่แพ้ไทยในเกมนี้อยู่ที่ว่าจะชนะเราหรือเปล่านะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เวียดนามนะครับเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์คุยกันได้ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย